ทำอะไรคะคุณแม่
มาดูกบค่ะ นี่ค่ะเห็นไหม มันนึกว่าให้อาหารมันมันกระโดดมา
อืม
อ้าวมาเลยมาเลยมาเลยอ้าว
ทำอะไรคะคุณแม่
มาดูกบค่ะ คราวฤาษีค่ะ
คุณแม่เลี้ยงกบเหรอคะ
เลี้ยงเล่นๆค่ะ
ไปลองดูซิ
ดูเลยค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อเลี้ยงในโอ่งเล็ก
องค์เล็กค่ะ
โอ้ไม่เล่นแล้วนะคะเนี่ย อือหือ ไม่กลัวเหรอคะ
ไม่กลัวค่ะอาบน้ำให้ทุกวัน นี่ค่ะเห็นไหม มันนึกว่าให้อาหารมันมันกระโดดมา
อืม
อ้าวมาเลยมาเลยมาเลยอ้าว มันกระโดด โอ้ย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  สนุกนะ อืมอืมมันนึกว่าให้อาหารมันเห็นไหม อ้าวกระโดดเลย นี่ตัวเล็กค่ะ บ่อนี้ตัวเล็กสุดค่ะ แยกมานะคะ เพราะว่าถ้าเอาไว้มันจะตัวเล็กมันจะโดนกินโดนกลืนเลยแหละค่ะ นี่ค่ะตัวเล็ก แม้ถ้าเราไม่แยกมันก็จะไม่รอด ให้จับนะคะ นี่ตัวเล็ก
อืมตอนซื้อมาก็ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ซื้อมาก็เล็กกว่านี้ค่ะ
อ๋อซื้อมาตัวกี่บาทคะ
ตัวละบาทห้าสิบ
อืม
อ่าบางตัวหางยังไม่ไม่ตัดหางเลยค่ะยังเป็นลูกออสอยู่
แล้วบ่อหนึ่งองค์หนึ่งนี่ประมาณกี่ตัวคะแต่เลี้ยงได้ เลี้ยงได้ประมาณกี่ตัว
ก็แล้วจะเราจะใส่นะคะ เพราะว่าซื้อมาสองร้อยตัว แต่ว่ามันกินกันด้วย นี่เห็นไหมตัวเล็กที่โดนโดนกินไงนี่ นี่ไหมมือมันไม่ค่อย
ขาไม่สมบูรณ์
ขาไม่สมบูรณ์เพราะว่ามันจะโดนตัวใหญ่งับตรงนี้นึกว่าเป็นอาหาร
อืม
เห็นไหมมันมองแล้วนี่ อันนี้ตัวใหญ่แล้วนี่เริ่มเริ่มเริ่มกินอาหารได้ตัวใหญ่ มันมีสองสองชนิดนะคะ
สองรุ่น
ไม่สองชนิดค่ะ
ชนิดแบบไหนคะ
ชนิดหนึ่งก็จะมีสีดำ
อืม
ดำดำแต่ชนิดหนึ่งก็จะมีแบบสีสีทองทอง นี่สีดำนะนี่พันดำ
อืมไหนแบบไหนคะทองทอง
ขานี่ ค่ะทองทองก็ นี่ค่ะออกมาก็จะเป็นแบบสีขาวขาวทองทอง อืม
อืมอันนี้เป็นสีทอง
สีทองทองค่ะ
อืมสีออกเหลืองๆหน่อย
ออกเหลืองหน่อย มีสองพัน
อืม
ค่ะ เนี่ยตัวเล็กรุ่นเล็กนะคะ เรามาดูดูรุ่นบิ๊ก อันนี้บ่อที่สี่นะคะ ตั้งแต่เดือน เดือนเมษา เมษาพฤษภามิถุนายนกันยาโอ้ หกเดือนค่ะ อันนี้กบบ่อนี้หกเดือนนะคะ มันจะโต โตแล้วค่ะ ดูกันเลย นี่ค่ะ นี่หกเดือน
โอ้โหตัวใหญ่มากนะคะนี่
ตัวใหญ่ค่ะ นี่ค่ะบิ๊ก นี่นะคะ สีทอง
อืมฮึ
กบสีทองนะคะ
ใหญ่มากเลยเคยเอาไปชั่งไหมคะว่าได้กี่ขีดแล้ว
ไม่เคยค่ะไม่เคยเอาไปชั่งอันนี้ สีดำๆค่ะเป็นแม่พันธุ์นะคะ
อืม
เป็นตัวเมีย
ไม่เป็นแม่พันธุ์ สังเกตตรงไหนคะว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย
เนี่ยเป็นตัว สังเกตนี่ค่ะ ตัวเมียก็จะไม่มีตรงนี้ค่ะเห็นไหมขาวหมดจะไม่มีกล่องเสียงค่ะนี่ตัวเมียนะคะนี่
ไม่มีอะไรคะ อืม
นี่ ตัวเมีย
โอ้ตัวผู้แบบไหนคะ
ตัวผู้เหรอคะ ไหนจับดูก่อน นี่ก็ ตัวเมียเหมือนกัน โอ้ไม่โกด นี่ตัวผู้ นี่ค่ะตัวผู้สังเกตง่ายนี่มันจะมีตรงนี้กับ
อื ม
ตรงนี้ค่ะ
ไหนไหนดูชัด
ตัวผู้ นี่ค่ะ
ๆหน่อยชี้
นี่ค่ะตัวผู้
อืมมีกอง
จะมีสองมีกล่องเสียงค่ะมันจะ
สองข้างเลย
สองข้างเลยค่ะนี่ตัวผู้สังเกตง่ายนะคะ
อื ม อืม
มันมีอยู่สองพันนะคะ อันนี้พันสีสีสีทองทองนี่พันสีทอง อายุตรงนี้เป็นดาราหน่อย ไม่ได้ทำอะไรหรอกเอง อันนี้พันสีดำ มันจะดำเมี่ยมขาก็ดำอะไรก็ดำ ไหนเองตัวผู้หรือตัวเมีย นี่ตัวเมียเหมือนกันค่ะคุณครู
อืม
นี่ค่ะ
ตัวเมียทั้งสอง
โอ้ยยังกระโดดงับเหรอ นี่ตัวเมียเหมือนกันค่ะนี่ตัว
อื ม
ตัวเมียนี่ก็ตัวเมียรุ่น
อืม
เพิ่งจะเลี้ยงค่ะ มันก็จะมีสองพันนะคะนี่พันนี้ พันสีทองทองสวย อืม สีทองสวย เป็นดาราหน่อย นี่ แล้วก็ พันนี้ค่ะ อืมเล็ก
นี่บ่อที่ห้า
ที่ห้าค่ะ ไม่กินอาหาร
เอ้าทำไมอาหารเหลือเยอะแยะ
ไม่กินค่ะเขาไม่กิน
อืมทำไมถึงไม่กิน
เพราะเอาอาหารปลาให้กิน
โอ้โหถือสนามเนาะ
ลองให้มันกินดูว่าอาหารปลากับอาหารกบมันกินไหมมันไม่กินเลยนี่ดูสิ
อืม
เห็นเป็นไร
นี่ก็เปิดน้ำทิ้งนะคะถ้าน้ำไม่สะอาดแล้วก็เปิด น้ำทิ้งนะคะ
เปิดทิ้งเลยค่ะเพราะว่ามันจะ น้ำมันจะเน่า
แล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่นะคะ
ใส่น้ำใหม่
ก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียงในครัวเรือนนะคะ เลี้ยงกบไว้รับประทานเองนะคะของ เมลีนะคะ
จะมีบ่อปลา อาหารให้
อันนี้ก็เปลี่ยนน้ำใหม่แล้วนะคะ
นี่ค่ะอาหารกบ อาหารกบ
เอาที่นี้
เอานิดๆมา
โดนโดน
มันไม่ออกไหม
ดูไม่กินหรอ
เดี๋ยวมันกระโดด ส่งเลย วันนั้นมันงับมือยายสี มาแล้วมาแล้วกบมาแล้ว เอ้ยอ้าว
เดี๋ยวมันจะกระโดดไป เนี่ย แล้วคุณดูมันไม่ฮะ แล้วคุณดูมันจะกินกระโดดกินแล้ว
กินเลยเห็นไหมมันกระโดดกิน นี่คือปลานะคะปลาเล็ก
ตายเลยตายเลย ทำไมมันมีไม่ถูกด้วยอ่ะ ทำไมมันมีไม่ถูกด้วย
อืมมันไม่ค่อยกินค่อยกินแล้ว
โอ้ไม่กินอ่ะ
มันเดินเป็นฝูงเลยเป็นกลุ่มเห็นไหม ตรงนั้นน่ะ
มันมันก็เลยไปกินอ่ะ
เห็นไหม ได้ไหมมันเดินเป็นเป็นเป็นลูกเนี่ย เดินเป็น เห็นไหม
นะดูมันอิ่มแล้ว จับดูดิ ช่วยจับดู
นี่อันนี้ตัวใหญ่
ไม่ช่วยจับ ตัวเด็กขึ้นไปอ่ะ
ตัวใหญ่เกินไป
ก็ขึ้นไปเลย จะไปที่ไหนขึ้น จะไปที่ไหนขึ้นเลย
อืมอืมอืมขึ้น โยนไปนู่นเลยครับ
ป้ามันกินใหญ่เลย
มันกำลังกินอาหาร
จะไปจะไปหาหาเลย
ไหน
มันขึ้นมาแล้วอ่ะ
ครับ
แต่มันอิ่ม ทำไมเราบอกว่ามันยังไม่อิ่มอ่ะ
ปลากินอาหารค่ะ
มันจะไปในน้ำแล้วลาลีมันจะไปในน้ำ
นี่
ยอดแบบ
โยนเลยครับ
บ้า
น้ำขุ่นเนาะนะ
ขึ้นแล้วค่ะ
กี่วันถึงจะเปลี่ยนคะ
ก็ อันนี้ปลามันเยอะ
ตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วคะเนี่ย
ให้มันมาก่อน
ก็ ขนาดพอพอจะแกงแล้วค่ะ บางตัวนะ
อืม
เดี๋ยวจะตักให้ดู ไม่โดนสักตัว <laughs> มันวิ่ง โอ้ได้ตัวเล็ก
อ้าวคิดยังไงคะถึงเลี้ยงกบเลี้ยงปลา
ดีกว่าอยู่เฉยๆค่ะช่วงโควิดไม่ได้ไปไหนเนาะคิดได้ก็เลยเอาลูกกบลูกปลามาเลี้ยงดีกว่า สนุกดี
อืม
<laughs> ไม่เครียด
แล้วได้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ได้ประโยชน์ก็ได้กินปลากินกบแล้วก็น้ำของปลาของกบเราก็เอาไปรดผัก
อืม
สวยมาก
อืม
ทุ่น
รดต้น
นี่ค่ะเห็นไหม มันนึกว่าให้อาหารมันมันกระโดดมา
อืม
อ้าวมาเลยมาเลยมาเลยอ้าว มันกระโดด โอ้ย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  สนุกนะ มันมีอยู่สองพันนะคะ อันนี้พันสีสีสีทองทองนี่ สีทอง อยู่ตรงนี้เป็นดาราหน่อย